ในพื้นที่อำเภอเขาพนมมีการจัดที่ดินทำกินให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า ราย ในพื้นที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ จัดให้รายละ สาม ไร่ จึงได้จัดให้มีโครงการคลังข้าวไร่ ปลูกข้าววันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเกษตรกรดำเนินการปลูกในพื้นที่ของตัวเอง ขณะนี้ข้าวกำลังเขียวขจี มีเป้าหมายในการเก็บเกี่ยวในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่มาเป็นประธานในการเก็บเกี่ยว คาดว่าจะได้จำนวนข้าวเปลือกทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตัน ซึ่งจะทำให้ เป็นความมั่นคงทางด้านอาหารของกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ มิติด้านความเป็นอยู่ เป้าหมายในการซ่อมสร้างบ้านทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หลัง ได้ร่วมกับพอช ซ่อมบ้านไปแล้ว เก้าสิบห้า หลัง หลังละ สองหมื่น บาท เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ได้สร้างบ้านกาชาดให้ครัวเรือนเปราะบางจำนวนหนึ่งหลัง งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และร่วมกับราษฎรและแม่บ้านมหาดไทยอำเภอเขาพนม สนับสนุนการสร้างบ้านปันสุข จำนวนหนึ่งหลัง งบประมาณทั้งสิ้น สองแสน บาท รวมงบประมาณและบ้านที่ก่อสร้างแล้วนะครับ ในขณะนี้เป็นการสร้างบ้านซ่อมบ้าน เก้าสิบเจ็ด หลัง งบประมาณที่ใช้ไปทั้งสิ้น สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะดำเนินการซ่อมบ้านที่เหลือ สี่สิบเจ็ด หลัง ตอนนี้ได้ประสานกับพอชแล้วก็จะได้งบประมาณมานะครับ ทั้ง สี่สิบเจ็ด หลัง รวมงบประมาณที่จะใช้นะครับ หลังละ สองหมื่น บาท เก้าแสนสี่หมื่น บาท และจะมีการก่อสร้างบ้านซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ได้ให้การสนับสนุนเป็นประจำทุกปีครับ รวมบ้านที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซ่อม สี่สิบเจ็ด หลัง และสร้าง หนึ่ง หลัง มิติด้านรายได้ มีเป้าหมายในการที่จะดูแลครัวเรือนเปราะบาง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือน ด้านการส่งเสริมอาชีพ ได้มอบพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์เพื่อเพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครัวเรือนแล้ว สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน นอกจากนี้ครับ ได้มีการใช้งบประมาณซึ่งเป็นกองทุนที่มีอยู่ภายในหมู่บ้าน เช่น กองทุนกขคจ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ให้การช่วยเหลือโดยการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนภายในพื้นที่ สามสิบสี่ ราย เป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แผนดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะนำเงินรายได้จากการทอดผ้าป่ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับนำมาใช้สนับสนุนในการส่งเสริมอาชีพให้กับครัวเรือนในพื้นที่ต่อไป มิติด้านสุขภาพ มีครัวเรือนเป้าหมายทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน แยกเป็นคนที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ได้มอบหมายให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โรงพยาบาล รพสตและอสม ได้ติดตามให้คำแนะนำและดูแลช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ในส่วนของผู้ป่วยผู้สูงอายุที่มีความขัดสนเรื่องแพมเพิร์ส อำเภอเขาพนมได้จัดทำโครงการคลังแพมเพิร์ส โดยรับบริจาคแพมเพิร์สจากผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศล ได้แล้วรวมทั้งสิ้นขณะนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าสิบ ชิ้น จะทำการส่งมอบให้บุคคลทั้ง เก้าสิบ คนในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้
ครับวันนี้อำเภอเขาพนมได้เพิ่มโอกาสโดยคืนความเป็นคนไทยนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวนเจ็ดรายซึ่งมีลักษณะที่เหมือนกันประการแรกก็คือทั้งเจ็ดคนนั้นมีความลำบากในความเป็นอยู่นะครับอย่างที่สองเป็นการย้ายถิ่นฐานจากที่อื่นมาอยู่ที่อำเภอเขาพนมจึงเป็นความยากที่จะเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้าน เราจึงใช้วิธีการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับในการพิสูจน์ตัวบุคคล ผลการตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ได้ปรากฏว่าทั้งเจ็ดท่านเป็นคนไทยเราจึงคืนสิทธิ์ความเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์นี่เป็นก้าวแรกของทั้งเจ็ดท่านที่จะทำให้เกิดสิทธิ์ในสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลรวมทั้งสิทธิ์อื่นๆเจ็ดท่านเนี่ยนะครับมีทั้งอาชีพเก็บของเก่าขายอาชีพรับจ้างเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งทางรัฐบาลมีความประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือและอำเภอเขาพนมได้ตอบสนองต่อนโยบายดังกล่าวแล้วครับ
ปัญหายาเสพติดมีความเชื่อมโยงกับปัญหาในมิติอื่นทุกด้าน นอกจากการแก้ไขด้วยการป้องกันและปราบปรามแล้ว เราได้จัดทำโครงการเขาพนมยั่งยืนขึ้น เพื่อให้คณะกรรมการหมู่บ้านทำการค้นหาผู้เสพนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษา ด้วยการตรวจสารเสพติดเป็นประจำทุกสัปดาห์ สิ่งที่จะได้จากโครงการนี้ก็คือ บุคคลดังกล่าวก็จะถูกจับตาและอยู่ในสายตาของชุมชน กรณีดังกล่าวจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง และสามารถดูแลพื้นที่ของตนเองได้